ตอนนี้คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อยุธยา อย่างแรกที่ผมคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา และอีกอย่างหนึ่งเมื่อพูดถึงอยุธยาคือสายไหม เราจะไปวัดพระธาตุ อากาศดีมากดีมากๆ จ้าตัวเองสวัสดีครับ ตอนนี้คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อยุธยา ต้องยอมรับว่าอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่พวกเราไม่เคยไปมาก่อนในชีวิตเลยแต่ว่าเราได้ยินบ่อยนะ
ไม่เคยเลย
เวลาเพื่อนเราบอกไปไหนมาไหนอยุธยาอยุธยาอยุธยา
อยุธยาอยู่อยุธยา
ซึ่งอยุธยาเนี่ยอย่างแรกที่ผมคิดถึงรู้ไหมคืออะไรก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา เพราะว่าไปที่ไหนมาไหนก็บอกก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอยุธยานี่นะ แต่พอเวลาไป search ใน Google สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ผมอาสิ่งแรกก็คือเป็นคล้ายๆเศียรเศียรที่อยู่ในรากไม้อะ
อ๋อ
นะซึ่งมันอยู่ในวัดพระธาตุ
วัดพระธาตุวัดพระธาตุใช่
ซึ่งเราจะไปเราจะไปวัดนี้ก่อน วันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นแนว one day trip แบบคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอยุธยา แล้วก็เดี๋ยวเรามาไอ้นั้นกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงมีอะไรบ้างเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีหลายคนที่ได้มาแล้ว แต่ก็มีอีกหลายคนมากๆที่ไม่เคยมาอยุธยา ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราเรียนรู้ด้วยกัน
เช่นผม
แล้วก็เรามีเพื่อนใหม่ คนนี้หลับคนนึง คนนี้ใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไอ้นี่บังวี วีแกนองอินเดอร์ตปิติโน ฮะกูน้อยยากแม่มึงแปลว่าวีทำไมไปอยู่ใกล้ผู้หญิงกูจะบอกแม่มึง คือ ใช้เวลาอีกประมาณ สิบหก กิโลที่เราจะไปถึงวัดพระธาตุ เราจะเริ่มจากตรงนี้เลย ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนพูดถึงคือสายไหมอร่อย
สายไหมอร่อย
อ่ะไอ้นี่เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวไปแต่เราไปดูไปลองไปลองไป
ลองไปลองชิม
รถเราจอดด้านนอกนะ พอดีว่าด้านในเนี่ยที่จอดเต็มอยุธยาที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
นะเยอะมาก
ถ้านับจากโควิดหลาย ๆ ที่เนี่ยคือแบบแต่อาจจะเป็นไปได้เพราะมันตรงวันอาทิตย์ คือถ้าที่ต่างประเทศเนี่ยนะทางม้าลายเนี่ยรถเขาจะจอดทันทีเลยถ้าไม่มีไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยรถเขาจะให้ แต่พอกรณีเราต้องข้ามเอง ดูเนี่ยโอ้โห วันนี้ผมจะมาสัมผัสพาเพื่อนๆมาดูว่าเป็นยังไงอะไร ด้านหน้าทางเข้าอะนะก็จะมี โอ้นี่ป้าย จักรยานอะไรมาเขาก็จะเสียบอะไรตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลอง แต่ผมอยากจะรู้ว่าเศียรพระที่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ตรงไหน นี่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเค
สิบบาทคนไทยสิบบาท
โอเคไปไป let's go อันนี้เขาจะเล่าประวัติคร่าวๆนะว่าเรื่องเป็นยังไง เอาแล้วไอ้วีปกติกูต้องถ่ายรูปให้มัน ตามสบายนะ อืม ดูดิ
นี่คือแบบสร้างตั้งแต่สมัยไหนแล้วไง
โอ้ใช่ใช่
แบบอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าถามว่ามันเหมือนเดิมไหม มันอาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องก็ต้องมีแบบการบูรณะขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามันต้องแบบ
ก็มีรอยแบบเก่าๆอ่า
เก็บเก็บความเป็นเก่าได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะเก็บได้นะ ดูจากสภาพ คือเศียรพระไง สมัยสงครามก็น่าจะเกิดอะไรสักอย่างทำให้เศียรพระหลุดจาก
อ่า
อากาศดีมาก ดีมากๆ เนี่ยเขาก็จะบอกห้ามขึ้นไป แต่ว่าถ้าที่กัมพูชาขึ้นได้ให้อารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้จุดเด่นที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดคือมีเศียร เศียรเศียรก็คือหัว
เสียง อ๋อเสียง
พระพุทธรูปนะ
จะเห็นที่ในหนังพวกแบบตีเกิลหนังพวกชกมวยอะไรประมาณเนี้ย
อ่าพวกองค์บาก
องค์บากอะไรประมาณเนี้ยเออช้างกูอยู่ไหน
ต้มยำกุ้งแนวไทยๆ เออ
ประมาณเนี้ย
เออ
แต่ไม่เคยมาเห็นแบบจริงจังแบบสายตาแบบเนี้ย
อืมกลางคืนน่าจะสวยนะ
แต่พอมีไฟไฟแสง
ถ้าที่เราดูเพราะมีไฟมีอะไรส่องได้ผมขอเอาหน้ากากออกผมว่าน่าจะไม่น่าจะเป็น social distancing อย่างหนึ่งเพราะอากาศมันร้อนแล้วก็เราอยู่เราอยู่ห่างกันเพราะว่าหายใจไม่ออก <laughs> ร้อนคืออากาศมันร้อนแต่ไม่ใช่ร้อนแห้งนะเพราะร้อนแบบชุ่มชุ่มชื้นนะนะ
สวย
สวย
ชั่วโมงอ่ะ
คือมันคือมันอยู่ใจกลางเมืองอยุธยาเลยนะดูดิด้านนอกก็มีอ่ะ
เจดีดีใกล้ๆเอง
สิบบาทถูกมากได้รูปสวยๆเนี่ยเขาเรียกว่าเจดี
คืออะไรเจดี
ไอ้ที่แหลมๆอะไรเงี้ยเจดีเล็ก เจดีใหญ่ถ้าเป็นแต่ละสถานท่องที่ท่องเที่ยวมันจะมีไกด์
อืม
คอยบอกประวัติว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้คืออะไรอะไรยังไงตรงนี้เราสามารถให้เขาให้ความรู้ได้ต่างหากใช่เราเรามาแบบลุยๆแบบแบบไม่รู้เราจะเป็นการทำบล็อกที่มันแบบว่าเจออะไรเราก็คือเราเราฉายอย่างนั้นน่ะนะแค่จะบอกให้รู้ว่าแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวจะมีคนที่ให้ความรู้ถ้าเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยอยากจะได้ความรู้ที่ชัดเจนว่าไอ้นี่คืออะไรมีอะไรยังไงจะมีไกด์อยู่ที่ประตูให้เขามาให้ความรู้ได้เวลาเรามาเราก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
ใช่ แบบลุยเลย จะพูดยังไง มีใกล้เหรอ
ขึ้นมันได้ จะเดินให้ทั่วก่อนเนาะว่าเป็นยังไง คือกลิ่นที่ผมได้กลิ่นตอนนี้นะคือกลิ่นความเป็นความเก่าอะตอนนี้ผมหลุดออกจากเพื่อนแล้วไม่รู้เพื่อนผมไปไหน สูงมาก นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปมาถึงส่วนตัวค่ะ นี่คือไกด์ที่ผมบอกเห็นไหมครับพี่เขาก็จะเป็นไกด์ที่คอยบอกประวัติว่าเฮ้ยที่นี้เป็นยังไงอะไรยังไงแต่ละจุดอะไรเป็นยังไง เท่าที่ผมได้แอบฟังที่ไกด์ได้บอกตะกี้นะเขาบอกว่าอยุธยาเนี่ยจะมีสถานที่แบบนี้มีเยอะแต่ว่าตรงนี้เป็นที่ที่สมบูรณ์ที่สุดอันนี้เท่าที่ผมได้ฟังนะแต่ไม่ได้ฟังตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเห็นเป็นรูปรอยมือได้เลยนะแต่ละชิ้นส่วนที่ตั้งตรงนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนคือก็เคยเป็นองค์หนึ่งเลยแต่ว่าเนื่องจากเกิดการแตกหักอาจจะเป็นเพราะภัยสงครามหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ถูกแตกแยกออกมา ดูดิดูมุมนี้ดิทุกคน คือผมจะบอกว่าเวลาผมมาท่องเที่ยวนะบางคนอ่ะไม่อยากจะออกแดดกลัวนู่นกลัวนี้แต่เราคิดในแง่หนึ่งคิดว่าเฮ้ยสักครั้งในชีวิตเราคงไม่มาที่แบบนี้สองครั้งเลยเนาะแล้วเราทำเต็มที่ไปเลยคือจะผิวขาวผิวดำมันเราก็มีเสน่ห์นะจะขาวดำแต่หัวใจชมพูจะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัว
ใช่ ใช่ <laughs> ไม่ใช่หัวใจ
รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงอะไรแบบ คือเมื่อก่อนเนี่ยคงอลังการมากเลยนะวิระ เราออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาจุดไฮไลท์เลยนะที่มีเศียรพระอยู่ในต้นไม้ เจอแล้วทุกคนนี่คือจุดไฮไลท์สวยมาก อ๋อจริงๆอยู่ใกล้ทางเข้ามากเลยนะ แต่เราไปอ้อมดูหมดเลย ผู้คนเขาก็จะถ่ายรูปอะไรกัน เพื่อแสดงความเคารพกรุณาอย่ามีเศียรพระพุทธรูปอ๋อแสดงว่าคนที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาพยายามจะไม่ให้ยืนเขาจะให้นั่ง ถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยนะตรงนี้คือจุดไฮไลท์เลยเห็นปะคือแบบคนถ่ายรูปเยอะมากมันก็สวยทุกจุดมันมีประวัติมีอะไรมีเรื่องราวให้น่าถ่ายรูปเป็นความทรงจำอย่างเงี้ยเยอะมากแต่จุดๆนี้ต้องยอมรับว่ามันได้รับการโปรโมทใน โลกออนไลน์ในอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้มันมีพลังบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดสำคัญกว่าจุดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนถ่ายรูปเยอะมาก แล้วถ้าเพื่อนๆได้ดูนะเนี่ยจะมีพี่ตำรวจอยู่ด้านหลังผมคอยเฝ้าตลอดเลยว่าใครมาทำอะไรแสดงว่าเขาเป็นจุดที่มันแบบไฮไลท์จริงๆอ่ะนะต้องจนต้องมีคนคุมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วไปหาที่ใหม่ในอยุธยากันอีก ดูดิส่วนของพระพุทธรูปอ่ะอยู่ตรงนี้รวบรวมกันเยอะมากส่วนฐานส่วนลำตัวส่วนอะไรเขาเป็นประวัติที่มันสุดยอดมากๆครับอินมากแน่นอนป้ายนี้เขาจะบ่งบอกแต่ละสถานที่นะเผื่อคนไม่รู้ว่าแต่ละอย่างคืออะไรนี่คือพระพุทธรูป เจดีย์ ปราง กำแพงแท่นต่างๆห้ามปีนป่ายอ๋อสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเขาพวกเขาไม่ให้ปีน ผมเป็นคนติดน้ำอุ่นมาก ตอนนี้เรากำลังเสิร์ชสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่เราจะไป คือวัดมหาธาตุเราก็มาแล้วแต่ว่าต่อต่อของเราเนี่ยคือหญ้าเยอะมากแต่ถ้าดูในรูปตอนนี้ยังไม่มีหญ้าอยู่เลยเป็นดินเนี่ยนะ
ไม่ค่อยเห็น
ใช่ ส่วนใหญ่อยุธยาก็จะเป็นแนวเชิงโบราณโบราณสถานนะเนาะหมู่บ้านญี่ปุ่นโอ้น่าไปบ้านของพ่อเกตพอเพียง ผมว่าที่น่าไปอะนะเอ่อคือหมู่บ้านญี่ปุ่นอีกที่หนึ่ง私はタイのユシャバです。写真のとてもいいですかสองประโยคนี้ผมจำได้ผมเคยชอบพูดบ่อยมากตอนที่อยู่ญี่ปุ่นอืมผมว่าอยากเจาะลึกความเป็นอยุธยาดีกว่าเพราะว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นเท่าที่ผมได้ดูเนี่ยคือส่วนตัวนะคือผมผมไปญี่ปุ่นมาแล้วไงไปหลายรอบแล้วทำให้ผมว่าเฮ้ยมันคือมันมันก็คือหมู่บ้านอะไรทั่วไปยังไงเงี้ยเพราะว่าเราไปเจาะลึกที่อื่นดีกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ประชุมกำลังประชุมดูผู้หญิงกินของหวานผู้ชายกินน้ำอุ่นโอ้โห อืม ง่วงนอนอะผมต้องการกาแฟมากเลยตอนนี้
อเมริกาโน่
มีใครอยู่อยุธยาบ้างเพื่อนอะที่แบบติดต่อได้อะดีป่ะ
ดีจ้ะตัวเองวันนี้นะคะเราจะ <laughs> เราจะมายึดช่องของพี่ชายของเรานะคะยาซิน
ไม่รู้จักเว้ย
<laughs> ไม่รู้จักน้องเฉยเลยนี่พี่ชายคนโตของเรานะคะอันนั้นอันนั้นคนรองอันนั้นคนเล็ก
ครับตอนนี้หลังจากที่เราไปวัดมหาธาตุเนี่ยนะเราก็มาทำอะไร ภาษาอาหรับเรียกว่ากินอาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
นะพออยุธยาสิ่งแรกที่ผมคิดถึงคือแบบที่บอกคือก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องกินก่อนกลับอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างอื่นผมไม่กินเลยเราสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้าถ้วยนะแล้วก็เป็นเห็ดทอดหนึ่งเก๊กฮวยหนึ่ง น้ำส้มคั้นสดครับ ครับผมแค่นั้นครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานซึ่ง พี่ยาซีนบอกว่าพี่ยาซีนหวานกว่า <laughs> ทุกอย่าง <laughs> เปล่าฮะ เขาจะชอบชมตัวเองนะคะแล้วก็ขิงมาก นี่นะคะ my bro เป็นพี่ชายที่ดีมากเราเพิ่งเคยเจอกันเมื่อตอนไปปัตตานีใช่ปะ
ร้านโรตีที่ปัตตานีผมก็บอกน้องวิธีการกินโรตีที่เมืองอาหรับนะต้องกินกับมือนะห้ามกินกับช้อนน้องก็บอกโอเคได้แต่การกินของน้องแปลกแปลกที่สุดแบบเนี้ย
เนี่ยเราเจอกันครั้งแรกที่ปัตตานีนะเขามากับแม่นะเราเรื่องธุรกิจอะไรบางอย่างหน่อยซึ่งเราไปกินร้านโรตีไวมะเป็นร้านประจำที่ผมได้ทำคลิปหลายๆคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะและไอเนี้ยมันมีการการกินที่แปลกแล้วก็มี โดนแม่ด่าด้วยกินกันไปหมด อ่า อือหือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาผมก็ได้ไปกินหลายที่แล้วนะรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่นี่มากแต่ที่นี่เข้มข้นและมันคือพูดง่ายๆอร่อยกว่าที่ผ่านมาที่ผมเคยกินวัตถุดิบแต่ละอย่างคือแบบ เช่นตับเนี่ยก็คือมันคือตับเลยอ่ะคือแบบโอ้โห เออเกือบลืมบอกไปเลยว่าร้านที่เราทานเนี่ยชื่อร้านว่าผักหวานคือมีเพื่อนของผมเขาแนะนำมาแล้วไงนะผมก็เลยมาเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่ามีร้านอะไรบ้างมีหลายร้านจริงๆแต่เขาบอกให้มาร้านนี้ผมก็เลยมาแล้วก็ดูจากที่คนมากินเยอะมากอ่ะคือรู้เลยว่าเป็นก็น่าจะเป็นร้านแบบท็อปมากๆที่นี่ครับ โอ้โห
เป็นเห็ดทอด
โอ้โห อืมอร่อยมากผมไม่เคยกินเห็ดทอดที่ไหนอร่อยแบบนี้นะ มันกรอบนอกนะเสร็จแล้วก็เนื้อด้านในอ่ะคือมันมันยังมีเนื้อเป็นเห็ดมันไม่ได้ทอดนะมากมันกินเนี่ย
ร้อนไหนเนี่ย
อร่อยอร่อยแต่ผมไม่กินละสุดท้ายละผมการควบคุมอาหารหลายอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราที่เราเมื่อนึกถึงเมื่อพูดถึงอยุธยาคือสายไหม
สายไหม
ก็สายไหมเมื่อกี้เธอค้นหายังว่าอยู่ที่ไหน
ร้านบางดีน
โอเค เอาว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่นวลเลย อ่ะครับทุกคนคือตอนเนี้ยเราอยู่ที่ร้านสายไหมบางดีแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะฝากกล้องให้เขาไปเป็นบล็อกเกอร์เฮ้ยสายไหมแถวนี้เนี่ยมันมีเยอะเลยนะเนี่ยออกทททห้าช่องห้าก็มีย่านเนี่ยจะเป็นย่านของสายไหม
วันนี้นะคะเราจะมาเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้ว
เราเลือกร้านที่คนเยอะไหมเพราะว่าถ้าคนเยอะแสดงว่า
เอาปะ เออน่าจะอร่อย ทุกคนทุกคนดูแถวดิ คนเยอะมากแต่ก็ไม่น่าช้านะเพราะว่าเขาแบบทำไว้แล้วอะไปเข้าแถวดีกว่าค่ะ นี่นะคะโรตีสายไหมร้านอาวีดีนประนอมแสงอรุณต้นตำรับ <laughs> ได้แล้วครับ นี่ก็คือ
โอนได้แล้วนะคะ ชุดละเท่าไหร่นะสิบชุดแป้งทำสดต่อวันด้วย
อ่าจะลองรีวิวอันนึงเอออันเดียวอันเดียวขวานเดียวโอ้มันมัดมาอย่างนี้
อืม
นะ อ่า นี่
ขายดี ขายดีแต่คนเป็นแถว
ใส่ ม้วน
กำลังจะเข้าไปไปถามว่า
ผมเคยกินหลายที่นะสายไหมผมว่าจุดเด่นของร้านนี้นะไม่ใช่เส้นสายไม่ใช่ไอ้นี้แต่เป็นแป้งนุ่มมาก
แป้ง อืม อืม อืม
ใช่ป่ะนุ่มป่ะ โอเคครับ คลิปวันนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับการมาอยุธยาครั้งนี้ก็แบบที่บอกครับเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็เราได้ก็ได้มาพิชิตถึงสามอย่างที่เราได้คุยก่อนหน้าว่าเวลาเราพูดถึงอยุธยาไอเดียที่มันเข้ามาในหัวพวกเราเลยคือก๋วยเตี๋ยวโรตีสายไหมแล้วก็วัด
วัดเสาเหลือง
พระธาตุวัดธาตุที่มีเศียรเศียรพระอยู่บนต้นไม้มึงอย่าทำหน้าอย่างงี้มันรู้ว่าผมไม่กินไอติมไงโอเคคือผมอยากกินมากแต่ว่าตอนนี้กำลังคุม
วัดธาตุวัดธาตุ อื
โอเคคือจะบอกครับอยุธยาเนี่ยคือเรายังไม่ได้ใช้เวลามากนักนะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่มาเนี่ยมันเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเสน่ห์แต่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเน้นไปที่วัดวัดโบราณเนี่ยเยอะ
ม ที่มีเสน่ห์ วัดวัดวัดโบราณเยอะแยะ
มากๆนะเพื่อนๆสามารถมาได้ก็ถ้าไม่รู้ว่าหนึ่งวันจะไปไหนบ้างก็มาตามตามที่พวกเรามาได้นะเดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพเพราะว่าสัญญากับแม่เขาว่าจะก่อนพระอาทิตย์ตกสองทุ่มนะคลิปวันนี้ครับขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบาย
มาก ตามเที่ยว ใช่
เสียงอะไรเมื่อกี้ บาย